สิบแปด รายการพระเครื่องยอดนิยมของหลวงพ่ออุ้นแห่งวัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี จะมีรายการใดเป็นที่น่าสนใจ เชิญไปรับชมกันได้ครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ หรือสนับสนุนช่องด้วยการกดปุ่ม Super Thanks จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณครับ รายการที่ สิบแปด พระปิดตาหนังตะลุงเนื้อสำริด หลวงพ่ออุ้นจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รูปทรงและที่มาของชื่อ ทรงแบน คล้ายหนังตะลุง ลักษณะเด่นที่สุดคือองค์พระจะเป็นพระปิดตานั่งขัดสมาธิ แต่มีรูปทรงค่อนข้างแบนบาง เมื่อเทียบกับพระปิดตาทั่วไปที่เป็นรูปทรงลอยองค์อ้วนท้วนกลม ทำให้รูปลักษณ์คล้ายกับตัวหนังที่ใช้ในการแสดงหนังตะลุง จึงเป็นที่มาของชื่อพระปิดตาหนังตะลุง เป็นพระหล่อโบราณจัดสร้างด้วยกรรมวิธีการหล่อแบบโบราณมีการจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อสำริด จัดสร้างสองขนาดคือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก โดยมีจำนวนการสร้างเท่ากันคือ สองพันห้าร้อย องค์ รายการที่ สิบเจ็ด พระปิดตาเข่าตรงเนื้อสำริด หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธลักษณะและเอกลักษณ์ เป็นพระปิดตานั่งในท่าขัดสมาธิเพชร ลักษณะเข่า ตามชื่อเรียกคือเข่าตรง ซึ่งหมายถึงการวางเข่าที่ค่อนข้างเสมอกันและไม่งอเข้ามากนัก ทำให้ดูเป็นรูปทรงกระทัดรัด และสง่างามกว่าพิมพ์เข่ากว้าง องค์พระจะยกพระหัตถ์มือ ทั้งสองข้างขึ้นปิดพระพักตร์ใบหน้าในลักษณะมหาอุด สร้างด้วยเนื้อสำริดซึ่งเป็นโลหะผสมที่มีความสวยงามและแข็งแกร่ง สีผิวของพระอาจมีความเข้มอ่อนต่างกันไปตามส่วนผสม และการรมดำ จะสร้างจำนวน หนึ่งพัน องค์มีตอกโค้ดใต้ฐานทุกองค์ รายการที่ สิบหก เหรียญเสมาใหญ่หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออุ้นครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นยันตโนดหลวงจำนวนการสร้างสี่เนื้อคือ เนื้อทองคำจำนวนเก้าเหรียญ เนื้อเงินจำนวนหนึ่งร้อยเก้าเหรียญ มีตอกโค้ดและเรียงเลขทุกเหรียญ เนื้อวะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ เนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ รายการที่ สิบห้า พระผงปิดตาจัมโบ้รุ่นแรก จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพิมพ์พระปิดตาแบบจัมโบ้ คือมีขนาดองค์พระที่ใหญ่กว่าพระปิดตาทั่วไป ด้านหน้าเป็นรูปพระปิดตานั่งขัดสมาธิยกมือขึ้นปิดตา พระพควัมปติ ด้านหลังมียันนะ และคำว่าวตกเป็นคำย่อวัดตาลกง มีด้วยกันสองแบบคือแบบผงจันทร์ครึ่งซี่ จัดสร้าง เจ็ดร้อยแปดสิบ องค์ และแบบผงคลุกรักจัดสร้าง หนึ่งพัน องค์ ทั้งสองแบบเหมือนกันทุกอย่างเป็นพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อไม่เหมือนกัน รายการที่ สิบสี่ รูปเหมือนหล่อโบราณรุ่นสองอุดกริ่งเนื้อทองลำอู่ จัดสร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระรูปเหมือนลอยองค์ขนาดเล็ก คล้ายพระกริ่ง สร้างตามแบบพระหล่อโบราณดั้งเดิม เป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออุ้นนั่งขัดสมาธิราบ มีลักษณะเป็นริ้วจีวรผ้าเฉียง เนื่องจากเป็นการหล่อโบราณผิวพระจึงมักมีคราบขี้เบ้าเกาะอยู่ตามซอกต่างๆ แสดงถึงความขลัง และเป็นธรรมชาติของพระหล่อ เป็นพระรูปเหมือนที่บรรจุเม็ดกริ่งไว้ภายในองค์พระ ทำให้เมื่อเขย่าจะมีเสียงดัง จะสร้างเพียงเนื้อเดียวต่อโค้ดตัวนะ ที่ก้นใต้ฐาน จะสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ รายการที่ สิบสาม เหรียญพระพุทธชินราช เข่าลอย เนื้อนวโลหะหล่อโบราณจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้านหน้า จำลององค์พระพุทธชินราชประทับนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ซุ้มที่โค้งจากฐานขึ้นไปจรดด้านบน มีเอกลักษณ์สำคัญคือพุทธศิลป์ที่องค์พระดูคล้ายเข่าลอย คือหัวเข่าทั้งสองข้างดูเด่นขึ้นมาเหนือฐานรองนั่งเล็กน้อย เป็นพระที่ใช้กรรมวิธีการหล่อโบราณ ดังนั้นผิวพระจึงมักมีร่องรอยความไม่เรียบร้อยตามธรรมชาติของโลหะ และมีคราบขี้เบ้าเกาะอยู่ตามซอกต่างๆ ซึ่งเป็นจุดพิจารณาความแท้ ด้านหลังต่อโค้ดตัวนะ ตัวอุ และโค้ดรูปต้นตาลรวมโค้ดสามตัว ที่ใต้ฐานเหรียญมีโค้ดอีกหนึ่งตัว จะสร้างเพียงเนื้อเดียวจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า องค์ รายการที่ สิบสอง พระกริ่งวัชรมหาบารมีหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด องค์พระสร้างตามพุทธลักษณะของพระกริ่ง คือเป็นพระพุทธปฏิมากร ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่เหนือฐานบัว พระพักตร์ใบหน้ามีลักษณะพระพักตร์ที่อวบอิ่มแสดงถึงความเมตตาและอิ่มเอิบ มีการจัดสร้างสองเนื้อหลักๆ คือ หนึ่ง เนื้อนวโลหะ สอง เนื้อทองผสม บางครั้งเรียกว่าเนื้อทองลำอู่หรือเนื้อทองสำริด เนื้อนวโลหะมีการสร้างจำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด องค์ และเนื้อทองลำอู่สร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ รายการที่ สิบเอ็ด พระสมเด็จสามชั้น หลวงพ่ออุ้นด้านหลังยันหน้าทอง จุดเด่นที่สุดของพระรุ่นนี้คือยันหน้าทอง ที่ปรากฏด้านหลังองค์พระ จะปรากฏยันศักดิ์สิทธิ์ที่แกะหรือปั๊มติดกับองค์พระอย่างชัดเจนคือยันหน้าทอง ซึ่งเป็นวิชาเมตตามหานิยมชั้นสูงที่หลวงพ่ออุ้นได้ร่ำเรียนมา พระพิมพ์นี้โดดเด่นอย่างมากในเรื่องเมตตามหานิยม คนรักคนหลง โชคลาภและค้าขาย โดยเชื่อว่ามีอานุภาพดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเมตตาเอ็นดู เหมือนกับลงนั้นหน้าทอง เป็นพระที่จัดสร้างด้วยวิธีการปั๊ม โดยพระสมเด็จพิมพ์สามชั้นจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีเพียงสองเนื้อ หนึ่ง พระสมเด็จสามชั้นเนื้อนวสร้าง สี่ร้อยเจ็ดสิบ องค์ สอง พระสมเด็จสามชั้นเนื้อตะกั่วสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า องค์ รายการที่ สิบ พระสมเด็จขี่เสือปรกโพเนื้อแร่ไหลดำหลวงพ่ออุ้น จัดสร้างปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า พิมพ์นิยมมาตรฐาน เป็นพระพุทธปฏิมากร ประทับนั่งสมาธิอยู่ในซุ้มที่คล้ายทรงสมเด็จ ใต้ฐานที่ประทับมีรูปเสือที่กำลังอยู่ในท่ายืน หรือเดินแบกองค์พระสมเด็จ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและคงกระพัน ด้านหลัง ส่วนใหญ่จะเรียบหรือบางองค์อาจมีรอยจานอักขระโดยหลวงพ่ออุ้น จัดสร้างจำนวน ห้าพัน องค์ เด่นทางด้านพลังอำนาจ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายป้องกันภยันตราย แคล้วคลาดคงกระพันและมหาอุด รายการที่ เก้า เหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรก ที่จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถูกจัดสร้างตามแบบพิมพ์ของเหรียญเจ้าสัวที่เป็นต้นตำรับ คือเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว แต่มีการปรับรายละเอียดเพื่อให้แตกต่าง และเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการจัดสร้างสองเนื้อ โดยมีจำนวนการจัดสร้างดังนี้ เนื้อเงิน จำนวน แปดสิบสาม เหรียญหายากมาก เนื้อนวโลหะ จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ดังนั้นจำนวนการจัดสร้างรวมทั้งสองเนื้อคือ หนึ่งพันแปดสิบสอง เหรียญ โดยเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในวาระพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดมั่งมีทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รุ่นนี้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รายการที่ แปด พระสมเด็จน้ำมนต์หลวงพ่ออุ้น จัดสร้างและออกให้บูชาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระสมเด็จน้ำมนต์รุ่นนี้มีจุดเด่นที่การสร้างแยกออกเป็นสามเนื้อหลัก หนึ่ง เนื้อผงสีขาวผสมผงอิทธิเจ สร้างจำนวน เจ็ดร้อยสิบสี่ องค์ สอง เนื้อผงสีแดงอมขาวผสมว่านลอนทอง สร้าง สามพันห้าร้อย องค์ และ สาม เนื้อผงสีเหลืองอมขาวผสมผง สามร้อยสิบเก้า ชนิด สร้าง สองพันห้าร้อย องค์ สีแดงอมขาว สีขององค์พระจะออกเป็นสีขาวนวล แต่มีเม็ดหรือฝ้าสีแดงอมอยู่ ซึ่งเกิดจากการผสมปูนแดงเข้าไปในเนื้อผง และอาจเป็นสีจากผงว่านบางชนิด ผสมว่านลอนทอง คือการนำว่านลอนทอง ซึ่งเป็นว่านหายากที่มีคุณทางด้านเมตตามหานิยม และโภคทรัพย์มาผสมเป็นมวลสารหลัก ทำให้องค์พระมีคุณวิเศษในตัว ลักษณะเนื้อ เป็นพระเนื้อผงที่ผ่านพิธีแช่หรือจุ่มน้ำมนต์ ทำให้เนื้อพระมีความแกร่งอาจปรากฏรอยคราบน้ำมนต์ หรือรอยแช่ตามขอบองค์พระ รายการที่ เจ็ด เหรียญพระพรหมของหลวงพ่ออุ้นที่จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือเหรียญอินพรหม อินพรหมคือนามสกุลเดิมของหลวงพ่ออุ้น ซึ่งมีข้อมูลการจัดสร้างแยกเป็นสามเนื้อหลักคือ หนึ่ง เนื้อเงิน สี่สิบเก้า เหรียญ สอง เนื้อนวะ สิบหก เหรียญ สาม เนื้ออัลปาก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ รวมจำนวนจัดสร้างทั้งสามเนื้อคือ หนึ่งพันหกสิบสี่ องค์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในจำนวนน้อยมาก โดยเฉพาะเนื้อนวโลหะที่สร้างเพียง สิบหก องค์ ทำให้เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก รายการที่ หก พระผงยาเพชรจินดาพิมพ์งบน้ำอ้อยหลวงพ่ออุ้น พระงบน้ำอ้อย ผงยาเพชรจินดาจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ สำหรับความวิเศษของผงยาเพชรจินดา เป็นตำรายารักษา บำรุงหัวใจและขับลมยาอายุวัฒนะที่ดีมาก สูตรยาที่มีมาตกทอดเป็นมรดกมานานแล้วสันนิษฐานว่า คุณสมบัติพิเศษไม่แตกต่างกับผงยาจินดามณีของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมหรืออาจเป็นสูตรเดียวกันมาแต่โบราณ ที่นำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล จนขึ้นชื่อลือชาอย่างเช่นพระผงยาจินดามณีของหลวงปู่บุญเป็นต้น ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปหันพระเศียรเข้าหากันสองชั้น ด้านหลังเป็นยันนปัตตลอด และนปัทมัง อันเป็นยันของสำนักวัดตโนดหลวง เป็นยันครูที่หลวงพ่อเรียนมาจากหลวงพ่อทองสุข ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกือบทุกรุ่นทุกพิมพ์ โดยเฉพาะเหรียญทุกรุ่น จะต้องประทับยันดังกล่าวนี้ พุทธคุณครอบจักรวาลทั้งเมตตามหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอุดอุดมด้วยลาภผล บันดาลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ ผู้ที่ได้มีหรือติดตัวไว้จะช่วยส่งเสริมและเกื้อหนุนด้านวาสนา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันการกระทำย่ำยี พระผงชุดผงยาจินดามณี พิมพ์งบน้ำอ้อยจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวนจัดสร้าง หนึ่งพัน องค์ สำหรับการสร้างพระด้วยผงยาเพชรจินดานี้ หลวงพ่ออุ้นก็ได้จัดสร้างรุ่นนี้เพียงรุ่นเดียว รายการที่ ห้า เหรียญเสมาหล่อโบราณรุ่นแรกโค้ดหน้าหลวงพ่ออุ้นจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ การต่อโค้ดในช่วงแรกประสงค์จะตอกยันนปัตตลอดที่สังฆาติ และด้านหลังต่อโค้ดเลขหนึ่ง เมื่อตอกได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญโค้ดตัวที่ตอกด้านหน้าเกิดชำรุด จึงเหลือเพียงตอกต้นหนึ่ง อยู่ที่ด้านหลังเท่านั้น ฉะนั้นจะมีโค้ดแบบสองตัวและโค้ดตัวเดียวปลุกเสกออกให้บูชาในรุ่นเดียวกันจำนวนจัดสร้างทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบสอง องค์ ซึ่งจะมีเหรียญที่ตอกโค้ดหน้าเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ รายการที่ สี่ เหรียญรูปไข่รุ่นหนึ่งหลวงพ่ออุ้น หลวงพ่อเป็นพระเกจิอาจารย์อาวุโส ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสมากที่สุดรูปหนึ่ง ไม่เพียงเฉพาะชาวจังหวัดเพชรบุรี แต่รวมถึงพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศ ครั้งเมื่อฉลองอายุ แปดสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้จัดสร้างเหรียญรูปไข่รุ่นหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนสี่เนื้อ ประกอบด้วยเนื้อทองคำเก้าเหรียญ เนื้อเงิน เก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อนวโลหะ ห้าร้อย เหรียญ ทั้งสามเนื้อมีตอกโค้ดกำกับทุกเหรียญ และมีจานลายมือหลวงพ่ออุ้น ส่วนเนื้ออันปาก้าสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ รายการที่ สาม พระสมเด็จเนื้อแร่เขาพรหมชะแง้ ของหลวงพ่ออุ้น ที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีการจัดสร้างหลายพิมพ์ แต่ไม่มีการบันทึกจำนวนการสร้างที่ชัดเจนแน่นอนในแต่ละพิมพ์ ข้อมูลที่พบระบุว่าพระสมเด็จเนื้อแร่เขาพรหมชะแง้รุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีสามพิมพ์คือ พระสมเด็จฐานโต๊ะสามชั้น พระสมเด็จสามชั้น พระสมเด็จฐานโต๊ะพิมพ์เล็ก โดยมีข้อมูลคาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินพิมพ์ละเจ็ดร้อยองค์ แต่เป็นเพียงการประเมินเท่านั้นไม่ใช่จำนวนสร้างที่เป็นทางการที่ระบุไว้ ส่วนแร่เขาพรหมชะแง้เป็นแร่กายสิทธิ์จากธรรมชาติมีเทวดารักษา สามารถงอกได้มีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มาก แร่เขาพรหมชะแง้พบได้แห่งเดียวคือที่เขาพรหมชะแง้อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ก่อนจะสร้างเป็นพระเครื่องต้องผ่านกรรมวิธีหลอมเหลวเสียก่อน การที่จะหลอมแร่นั้นต้องมีสูตร ถ้าทำไม่ถูกสูตรเนื้อแร่จะกลายเป็นผงธุลี เหมือนเผาหินทำปูนขาว หลวงพ่ออุ้นนั้นมีวิชาในการหลอมแร่ โดยกำกับด้วยสายเวทมนต์คาถาอาคม เมื่อหลอมแร่ได้แล้วก็หล่อเป็นองค์พระพิมพ์ต่างๆ หรือวัตถุมงคลอื่นๆได้ แร่เขาพรหมชะแง้จะมีอิทธิคุณในตัวเอง และยังเสริมด้วยพลังการปลุกเสกของหลวงพ่ออุ้นยิ่งมีพุทธคุณสูงส่งครอบจักรวาล รายการที่สอง พระสมเด็จเนื้อแร่เขาพรหมชะแง้หลวงพ่ออุ้นรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระสมเด็จเนื้อแร่เขาพรหมชะแง้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีด้วยกันสี่พิมพ์คือพระสมเด็จปรกโพธานแซม พระสมเด็จปรกโพธานสิงห์ พระสมเด็จขี่เสือพิมพ์ใหญ่ และพระสมเด็จขี่เสือพิมพ์เล็ก จำนวนการสร้างในแต่ละพิมพ์ไม่ระบุแน่ชัด ส่วนแร่เขาพรหมชะแง้เป็นแร่กายสิทธิ์จากธรรมชาติมีเทวดารักษาสามารถงอกได้ มีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มาก แร่เขาพรหมชะแง้พบได้แห่งเดียวคือที่เขาพรหมชะแง้อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ก่อนจะสร้างเป็นพระเครื่องต้องผ่านกรรมวิธีหลอมเหลวเสียก่อน แร่เขาพรหมชะแง้จะมีอิทธิคุณในตัวเอง และยังเสริมด้วยพลังการปลุกเสกของหลวงพ่ออุ้นยิ่งมีพุทธคุณสูงส่งครอบจักรวาล รายการที่หนึ่ง พระผงสมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ้น พระผงจัดสร้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ มวลสาร ผสมผงอิทธิเจ ผงปฐมัง ผงมหาราชของหลวงพ่ออุ้น และผสมกับผงอิทธิเจหลวงพ่อแก้ว บรรจุในอุโบสถหลังใหม่ ห้าหมื่น องค์ แจกและออกให้บูชาประมาณ สามหมื่น กว่าองค์ลักษณะพระผงสมเด็จเหม็น หนึ่ง ยันหลังวตกชัดเจนประมาณ สี่พัน องค์ สอง ยันหลังและคำว่าวตกไม่ชัดเจนเนื่องจากป้ายสีพึ่งประมาณ สามหมื่น องค์ และ สาม ยันหลังไม่ชัดเจนเนื่องจากพิมพ์จนเลือนรางประมาณ ห้าหมื่น องค์สำหรับเนื้อที่พิมพ์ยันหลังชัดเจน จะมีเนื้อลองพิมพ์เป็นสีแดงอมน้ำตาลประมาณ ห้าร้อย องค์ เนื้อแก่น้ำมันประมาณ สองพันห้าร้อย องค์ และผงเก่าในอุโบสถล้วน เนื้อจะออกขาวและยุ่ยอ่อน ทั้งหมดนำมารวมกันและทำพิธีปลุกเสกตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่อยมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จึงได้นำออกแจกรวมระยะเวลาปลุกเสกถึง แปด ปีในส่วนที่เรียกขานกันว่าสมเด็จเหม็น สาเหตุจากองค์พระมีกลิ่นเหม็น เกิดจากข้าวปากบาตรและข้าวก้นบาตรที่นำไปหมักผสมกับผงต่างๆเหม็นมาก หรือน้อยขึ้นอยู่กับการหมักนานเพียงใด จึงเป็นที่มาของชื่อสมเด็จเหม็นพุทธคุณนั้นครอบคลุมทุกด้าน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ สิบแปด รายการพระเครื่องยอดนิยมของหลวงพ่ออุ้นแห่งวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรี ทางช่องหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคน และเป็นการเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือสนับสนุนช่องด้วยการกดปุ่ม Super Thanks โปรดกดไลค์เพื่อให้ทางช่องนำเสนอเนื้อหาแบบนี้ออกมาเรื่อยๆหากได้รับความนิยม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และทุกคอมเมนต์ สวัสดีครับ